คลิปนี้พามาดูงานติดตั้งระบบกล้อง แอล พี อาร์ หรือกล้องอ่านป้ายทะเบียนรถควบคุมไม้กั้นทางเข้าออกหมู่บ้าน หน้างานนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
สวัสดีครับผมช่างวัดนิววิชั่นครับ ที่นี่เราใช้ชุดกล้องและไม้กั้น สอง ชุดนะครับ
เมื่อกำหนดจุดติดตั้งได้แล้ว เราวางท่อร้อยสายเทปูนหล่อแท่น เพื่อติดตั้งตัวไม้กั้นและเสากล้องให้มีความแข็งแรงและดูสวยงาม หลังจากการติดตั้งเชื่อมต่อระบบสายสัญญาณทั้งหมดเรียบร้อย จะบันทึกป้ายทะเบียนรถ ปรับแต่งมุมกล้อง ตั้งค่าต่างๆของระบบ และทดสอบการทำงาน หลักการทำงานของระบบคือ เมื่อรถที่บันทึกทะเบียนเข้าระบบแล้ว ขับเข้ามาในระยะการอ่านป้ายที่กำหนดไว้ เมื่อกล้องตรวจสอบข้อมูลถูกต้อง จะสั่งให้ไม้กั้นเปิดขึ้น เพื่อความปลอดภัยที่ตัวไม้กั้นได้ติดตั้งระบบป้องกันไม้ตีรถแบบเรดาร์ หากยังมีคนหรือรถอยู่ในระยะที่กำหนด ไม้กั้นจะไม่ปิดลงมา หรือในขณะที่ไม้กั้นกำลังจะปิดลงมา ถ้ามีคนหรือรถเข้ามา เรดาร์จะสั่งให้ไม้กั้นหยุดและเปิดขึ้น เมื่อรถขับผ่านไม้กั้นไปแล้ว ประมาณ สอง วินาที เรดาร์จะสั่งให้ไม้กั้นปิดลงมาอัตโนมัติ ส่วนรถที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนั้น จะไม่สามารถขับผ่านได้ ต้องให้รปภ.ตรวจสอบคัดกรองก่อน และกดปุ่มเพื่อเปิดไม้กั้นให้
สนใจรายละเอียดของระบบและงานติดตั้งแบบนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ